สวัสดีค่ะทุกคนค่ะ มื้อนี้แม่ตู้มานอนนา จริงๆก็นอนอยู่หลายมื้อแล้วนะคะ ทุกคนแม่ตู้นอนนอนอยู่หลายมื้อแล้ว เป็นสองสามอาทิตย์ก็คือว่า แม่ตู้อยากได้ฟีลเฮาเฮาสิได้บ่ต้องไปแบบว่า <coughs> ออกไปกางเต็นท์ปิกนิกทางนอกนะ นี่คือคือนอนอยู่ระเบียง เอ่อเอาโทษบ่แม่นนอนระเบียงนอนแบบว่า ตรงที่แม่ตู้เฮ็ดกับข้าวน่ะนะคะ ทุกคนแม่ตู้มีครบทุกอย่างนะคะ ทุกอย่างที่ต้องการ เอ่อเทิงๆนี่ก็คือ สมมุติว่ามันเป็นฟางข้าวเนาะมันเป็นฟางข้าวอันนี้อิหยังฮู้บ่ทุกคน อันผ้าม่านในห้องน้ำแหมผ้าม่านกันเปียกในห้องน้ำแต่คือบ่ได้ใช้แล้วแต่เก็บไว้โดนโดนโดนแล้ว เพราะว่าตอนนี้ก็เอาอัน เอาฉากเอาฉากพลาสติกน่ะ ไปตีไว้ให้ให้มันแบบเป็นถาวรถึงแม่ตู้บ่ชอบนะคะ ทุกคนเพราะว่าหยังเวลาอาบน้ำนะแม่ตู้ก็ชอบพวกอันนี้หลายกว่าเพราะถ้ามันมันเปื้อนคือเอาบ่ต้องซักคือเอาถิ่มไปเลยจังซี่นะ แต่ว่าเอ้ามันก็ก็เอาเอาแนวมาใส่แล้วนะเอาเอาฉากฉากพลาสติกมาใส่บัดนี้แม่ตู้ก็เลยเอาเก็บไว้เก็บไว้ก็เอามาใส่ เป็นเต็นท์นะคะเดี๋ยวแม่ตู้จะให้เบิ่งนี่ นี่ แม่ตู้กางเต็นท์นอน มันมีทั้งไอ้พลาสติก นี่พลาสติกเนี่ยเข้าไปทางในก็แม่นก็แม่นบ้านแม่ตู้แล้วนะคะก็คือว่านอนอยู่ระเบียงอะล่ะติ้งต่างว่ามันเป็นเถียงนานะคะ ทุกคน เอ่อแม่ตู้ก็สิมี เอ่อถามว่ามันหนาวบ่เยอรมันเนี่ยถึงหน้าหนาวก็หนาวหูตูบคือกันนะคะ ทุกคนถึงสิบ่หนาวส่ำแถบเอ่อนอร์เวย์หรือว่าสวีเดนเพิ่นจั่งซี้นะแต่ว่ายามหนาวก็หนาวหูตูบคือกัน แม่ตู้มีเทคนิคอิหยังนี่เลยค่ะ กระเป๋าน้ำร้อนนะคะ มีสองกระเป๋า เอามาไว้ เอามาไว้เอ่อข้างนี้แล้วก็มีโคมไฟ โคมไฟตรงนี้เป็นเกลือนะคะ ทุกคนเพราะฉะนั้นก็บ่ต้องย้านว่ามันจะไหม้นะคะ มันบ่ร้อน นี่เป็นเป็นเป็นเกลือค่ะ ทุกคน อันนี้ก็สิแท็บเล็ตแม่ตู้ entertain นะคะ เดี๋ยวแม่ตู้สิให้เบิ่งทางหลังว่าแม่ตู้มีหยังบ้าง ตรงนี้แม่ตู้ก็เอามามาเฮ็ดไอ้กั้นเป็นไอ้เป็นเสาเฮ็ดเอ่อกางเต็นท์นะคะ ทุกคนพุ่นหม้องพุ่นก็เอามากางเต็นท์นะ <laughs> มีแบบอ่ะเฮ็ดฟึบทุกสิ่งทุกอย่าง อันนี้ก็คือว่ากระดาษชำระนะคะ ส่วนนี้ก็คือกาน้ำแม่ตู้เอาไว้ถ้าต้มน้ำนะคะ ทุกคนแม่ตู้เอาไว้ถ้าต้มน้ำแล้วก็มีอันนี้อีกอันนึงเอ่ออันนี้ก็คือ นี่ อันนี้ก็เป็นถุงน้ำร้อนนะคะ นี่ อันนี้ซื้อมาใหม่นะคะ ซื้อมาใหม่ เอาไว้ตรง เอาไว้ตรงปลายตีนเฮานะคะ มันจะได้อุ่นๆครับ ทุกคน เพราะว่าดึกๆมามันหนาวเย็นเยือกเลยนะ เย็นเยือกเลยแหละ ยาม เอ่อ ยาม ยามนอน ยามดึกดึกมันหนาว เพราะฉะนั้น นี่เลยนะคะ เอามาสวมหัว เดี๋ยวแม่ตู้สิสวมให้เบิ่ง อ่ะ ประมาณนี้แหละทุกคนอ่ะ ใส่ ใส่ ใส่เครื่อง ใส่เครื่องหัวไปนะคะ แม่ตู้อันเอาผมขึ้น มัดเป็นมวยขึ้นนะคะ เนี่ยแม่ตู้ก็นอนของแม่ตู้อยู่แบบเนี้ยทุกคน สองสามอาทิตย์แล้วเป็นอีหยังที่แม่ตู้มีความสุขมากเลย เพราะว่าอีหยัง เหมือนเขาได้มากางเต็นท์ มากางเต็นท์ปิกนิก เอ่อ นอนเฝ้าข้าวสมัยก่อนเนาะทุกคนเนาะ นี่อย่างที่บอก ผ้าม่านในห้องน้ำบ่ได้ใส่แล้วนะคะ ก็มีครบเบิ่นซุอันซุแนว เบิ่งทางหลัง อันนี้ก็ อันนี้กระสอบ <laughs> กระสอบข้าว สมมุติว่าเป็นกระสอบข้าว มาเฝ้าข้าว <laughs> มีฮอดอันเครื่องดื่มเบียร์พอตู้ แต่แม่ตู้บ่ได้ดื่มเนาะ ดื่มเบียร์ มี มีทั้งเบียร์ทั้งน้ำ เนี่ยทุกคน แล้วก็ ก็สิเฮ็ดงานไปพร้อมนะคะ ระหว่างนี้ก็สิเฮ็ดงานไปนำเนี่ย เฮ็ดงานแล้วก็ เอ่อ ไปยามเพื่อนๆนั่นล่ะทุกคน ซึ่งแม่ตู้ก็บอกแล้วนะคะว่าแม่ตู้สิไปตาม เอ่อ คอมเมนต์ ถิ่มคอมเมนต์ไว้ แม่ตู้ก็สิไปตามคอมเมนต์ ช้าแหน่ ไวแหน่ก็ค่อยๆเฮ็ดเอาเนาะ ก็สิแล่นบ่ไหวคือแต่เก่าแล้ว บางทีก็คิดว่าอยากจะเซาเฮ็ด แต่ว่าก็เสียดายน่ะ เพราะว่าตอนก่อนสิผ่านมาเนี่ยทุกคน ก่อนสิผ่านกฎผ่านเกณฑ์ขึ้นมา มัน มันหลายเรื่องหลายอย่างหลายแนวเฮ็ดกันซอยกันแล่นกันอยู่ว่าซั่นทุกคน เอาแรงกันก็พ่องหนึ่ง <coughs> เนี่ยทุกคนแม่ตู้ก็เลยอะ เฮ็ดเป็น เป็นคอนเทนต์ไปเลย อย่า อย่าสู่ อย่าสู่ว่าแม่ตู้เด้อทุกคนเด้อ เพราะว่าคนเฮาเนี่ย มันย้อนอดีตบ่ได้เด้ทุกคนเนาะ ถึงคือจั่งเนี่ยแม่ตู้อยากนอนนาจั่งซี้ทุกคน แม่ตู้ก็เอาเต็นท์มากางนอน บ่แม่นเต็นท์ อ่ะ สมมุติว่ามันเป็นเต็นท์น่ะ เอาเต็นท์มากางนอนอยู่ระเบียง นอนอีหลีเด้ นอนเบิดคืน พอตู้มาส่องเบิ่งแล้วก็บอกว่า เธอเป็นบ้าบ่พะนะ เอ้า ก็สุขไผสุขมันเนาะทุกคนเนาะ ความสุขของเฮา เฮาก็ เฮาบ่ได้ไปออกไปกางอยู่นอกบ้าน หรือว่าไปหม้องอื่นไปเทิงภูขอกภูเขา นี่เฮามากางอยู่ระเบียงแหม มานอนอยู่ระเบียงเฮ็ดสมมุติว่าเฮามานอนเฝ้าข้าวเฮาจั่งซี้นะ แม่ตู้ก็อธิบายให้เพิ่นฟัง เอ่อ อธิบายแบบจริงจังเลยนะคะทุกคนว่าสมัยเด็กน้อยสมัยก่อนพ่อฉันเกี่ยวข้าวเนี่ย บ่ได้เอารถเกี่ยวคือสมัยนี้เด้ทุกคน เอาคนเกี่ยวแข็งๆแล้วก็มัดเป็นโคนๆเนาะ มัดเป็นโคนแล้วก็ต้องไปนอนเฝ้า บางทีก็เอาข้าวหลามไปเผานำจั่งซี้นะ เวลาสิ สินวดข้าวเนาะ สำ อ่า แม่ตู้เอิ้นว่านวดข้าว นวดข้าวก็สิเอาข้าวที่เรามัดเป็นโคนๆๆมาเรียงๆๆ ยามนั้นก็เอาควายย่างเหยียบ จั่งซี้เด้ทุกคน บ้านแม่ตู้น่ะ บ่ได้ว่าเนาะ เว้าพื้นว่าสมัยก่อนนั่นล่ะ แม่ตู้ก็ย้อนกลับไปบ่ได้แล้ว ก็นึกถึงตอนนั้น เอ้า กูก็นอนอยู่นี่ล่ะ เอ้า อยู่เมืองนอกก็นอนได้นี่ เฮ็ดบ้านนอนเฮ็ดบ้านน้อยนอนอันประตูแล้วก็มาส่องเธอนอนได้จั่งใดนี่วะโอ้ยเนาะแต่ก่อนอยู่นำขี้ดอกขี้ดินเฮาก็ยังนอนได้กะลานอนอยู่นี่สิเป็นหยัง เดี๋ยวแม่ตู้สิให้เบิ่งทางพุ่น นี่หมอนแม่ตู้ หมอนนี่ก็สมมุติเอาเพราะว่าแม่ตู้บ่ค่อยหมุนหมอน ส่วนนี้น่ะทุกคน ส่วนอันนี้น่ะคือว่ามันมันมันเสียบปลั๊กได้นะทุกคนเสียบปลั๊กให้ความอุ่นได้ตลอดทั้งคืนแต่บ่ตุแม่ตู้บ่เอา บ่บ่เอาบ่เฮ็ดก็เลยเอาน้ำเปล่าน้ำร้อน กับไอ้เนี่ยประทับจืดมากเลยพอตู้เพิ่นเอามาให้ นี่เด้อนี่เอาเอาโคมไฟเธอพะนะมันเป็นเกลือ เป็นเกลือบ่มีการร้อนนะคะ ไม่ร้อนเปิดทั้งคืนก็บ่ร้อน นะมุม entertain นี่ของแม่ตู้ ส่วนนี้ก็ อันแท็บเล็ตไว้ entertain ไปเรื่อยๆเดี๋ยวแม่ตู้สินอนแล้วก็สิสิถ่ายให้เบิ่งเนี่ยทุกคน แม่ตู้ก็นอนของแม่ตู้ได้นะคะเพราะฉะนั้นบ่ต้องย้านว่าจะจะหนาวหรืออยู่ได้ไหมแม่ตู้ก็สิใส่เสื้อแบบนี้เลยใส่เสื้อหนาวแต่ว่าตอนนอนขอเป็นกางเกงขาสั้นนะคะทุกคนแม่ตู้ใส่กางเกงขาสั้น เพราะว่า แม่ตู้นอนบ่หลับคันใส่กางเกงขายาวนอนบ่หลับ บ่ฮู้ว่าเป็นหยังใส่ถุงนอกถุงน่องกะ มันเหมือนมันบ่ส่วงอะทุกคนมันบ่ส่วงเนาะแม่ตู้ก็เลยอ่ะนี่ใส่เสื้อแขนยาวกันหนาวแล้วก็เอาหมวก เอาหมวกมาใส่ละหมวกผู้ขา <laughs> เอาหมวกมาใส่แบบนี้ยามมื้อคืนแน่ มันก็จะ สบาย ได้เลยนะทุกคนกันหนอกกันหนาวได้แม่ตู้อ้าวสมมุติว่าเฮามาอันนี้ก็ได้ สมมุติว่าเฮามานอนนา เนาะ ก็คือว่าล่ะทุกคนสุขไผสุขมัน สุขใดที่เฮ็ดแล้วบ่เฮ็ดให้คนอื่นเดือดร้อน แม่ตู้บ่ลังเลเลยนะคะว่าฉันจะทำ สมมุติเฮามานอนอยู่หน้าระเบียงเนี่ยอยู่ระเบียงบ้านเนี่ยถึงแม่ตู้บ่ได้นอนทางนอกนะคะเทิงๆมันเป็นหลังคาก็คือระเบียงบ้านซานบ้านเฮานี่ล่ะ บ่เอิ้นระเบียงเนาะ แล้วคราวนี้แม่ตู้ก็เอานี่มากางนอน ความสุขของข่อย <laughs> ความสุขของแม่ตู้สร้างเลาเถาะนะ บ่ได้เฮ็ด บ่ได้ออกไปนอกบ้านหมายถึงว่าเออเราก็อยู่ในบ้านอ่ะสามีเราก็ยังมาโผล่หน้าดูเราเป็นจั่งใด เธอนอนได้บ่พะนั้นนอนบ่ได้จั่งใดวะแล้วก็มาส่องเบิ่งซุมื้อนั่นแหละนอน สองสาม อาทิตย์แล้วเธอก็มาส่องเบิ่งซุมื้อ ว่าเมียอยู่ได้บ่อยู่ได้ยังไงเนี่ยอยู่ได้ยังไงพะนะ แต่ก่อนยังอยู่ได้เนาะเออสิเป็นหยังล่ะนี่ฉันมานอนเฝ้าเขาแหม <laughs> นี่เฝ้าเขา ฉันมานอนเฝ้าเขานี่นี่นี่กระสอบข้าวเห็นบ่นี่ สมมุติสมมุติมื้อนี้เป็นฮาโลวีนนะคะทุกคนมื้อนี้เป็นฮาโลวีน เดี๋ยวเดี๋ยวเสียงทางล่างเพิ่นต้องแจ้งต้องแจ้งอยู่แม่ตู้ก็แต่งหน้าไปแล้วล่ะ แต่งหน้าเป็นผีก็โอ๊ยเนาะบ้าบอคอเปื่อย เป็นฮาโลวีนน่ะ <laughs> ก็เฮ็ดพอม่วนๆล่ะทุกคนเอ้ย บ้าบอคอเปื่อยของแม่ตู้ไป เพราะว่ายาม ยามมื้อคืนเนี่ย เดี๋ยวถ้าเบิ่งว่า เอ่อ ตอนที่ ตอนถ้าหิมะตกคักคักแม่ตู้ก็คือสินอนบ่ได้ดอก เพราะว่าหลังคามันสิรับหิมะบ่ได้เนาะ ถ้าหิมะมันสาดเข้ามาจั่งซี้น่ะ คือตอนนี้หิมะบ่ทันได้ลงอะนะ แม่ตู้ก็สิเลย นอนเล่นนอนหัวของแม่ตู้ไป ถ้าหิมะลงแล้วเดี๋ยวมึงแม่ตู้สิไปหา เอ่อ ไปหาเต็นท์มานะทุกคน ไปหาเต็นท์ที่มันแบบแข็งแรงแข็งแรงแหน่ สิบ่เป็นไอ้ ไอ้ผ้าม่านในห้องน้ำมาจั่งซี้นะ เดี๋ยวไปหาเต็นท์แบบเป็นเรื่องเป็นราว แต่มันก็หาใช้ยากเนาะ เพราะว่าระเบียงก็บ่ได้ใหญ่น่ะ ก็พอ พออยู่พอได้น่ะ โอ้เนาะ สร้างแล้วเถาะ มาเด้อ มาเด้อ นอนนานำแม่ตู้ คันได้ปลาขอนนำนี่สิสุดยอดเลยเนาะ ปลาขอนเนาะทุกคนเนาะ คันปลาขอนปิ้งปลากินยามมื้อแลงจั่งซี้นะ โอ้ย มัน มันเป็นชีวิตที่มีความสุข อันนี้เป็นสิ่งที่คิดไว้เนาะ แต่เราก็ต้องอยู่กับความเป็นจริงอะว่า ต้องหาเงินหาทอง ต้องหาเงินหาคำ ซั้นทางบ้านสิอยู่จั่งใด คันเซาเฮ็ดสิอยู่จั่งใด จั่งซี้นะทุกคน เพราะฉะนั้นอะ ส่วนที่อยู่กับความเป็นจริง ส่วนใดที่มันเป็นความสุข ส่วนใดที่มันเป็นจินตนาการ เราก็ต้องแยกให้ออกนะคะทุกคน สร้างแล้วเถาะเนาะ ความสุขของแม่ตู้ <laughs> นอนนา
<laughs>